สวัสดีค่ะ เรียนวิทย์กับKruMahค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ตอนที่ สอง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกในตัว และไม่มีกระดูกสันหลัง แบ่งเป็นเจ็ดประเภท สัตว์สี่ประเภทสุดท้ายมีดังนี้ สี่ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ไม่มีขา เป็นสิ่งมีชีวิตลำตัวกลม ยาว ร่างกายมีลักษณะเป็นปล้อง แต่ละปล้องมีเดือยใช้เคลื่อนที่ เช่น ไส้เดือนดิน ปลิง แม่เพรียง ห้า หอยและหมึก เป็นสิ่งมีชีวิตลำตัวนิ่ม ไม่เป็นปล้อง อาจมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว เช่น หอย หมึก หก สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องและมีขาเป็นข้อ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลำตัวเป็นปล้อง ยึดติดต่อกัน ขาแบ่งเป็นข้อๆ ลำตัวและขาปกคลุมด้วยเปลือกหนาและแข็ง จัดเป็นโครงร่างภายนอก เช่น ปู กุ้ง กั้ง มด ผีเสื้อ มะ ด้วง ยุง แมลงปอ แมลงวัน ผึ้ง ตั๊กแตน แมลงเต่าทอง เห็บ กิ้งกือ ตะขาบ เจ็ด สัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนาม สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้พบในทะเลเท่านั้น มีลักษณะสำคัญคือ ผิวลำตัวขรุขระ มีรูปร่างกลมแบน สีสันสวยงาม บางชนิดมีหนามยื่นออกมา เช่น ดาวทะเล พลับพลึงทะเล อีแป๊ะทะเล เม่นทะเล มาดูกรอบคำถามที่สามกันนะคะ หนึ่ง ในภาพนักเรียนรู้จักสัตว์ชนิดใดบ้าง สอง สัตว์กลุ่มใดที่เป็นอาหารของมนุษย์ได้ พร้อมยกตัวอย่าง สาม สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องไม่มีขา ได้แก่สัตว์ใดบ้าง สี่ จงยกตัวอย่างสัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนาม ซึ่งพบในทะเลเท่านั้น ห้า สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แบ่งเป็นกี่ประเภท ได้แก่อะไรบ้าง มาดูเฉลยกันนะคะ หนึ่ง ในภาพนักเรียนรู้จักสัตว์ชนิดใดบ้าง แนวคำตอบเช่น ตะขาบ กุ้ง ไส้เดือน สอง สัตว์กลุ่มใดที่เป็นอาหารของมนุษย์ได้ พร้อมยกตัวอย่าง คำตอบก็คือ กลุ่มหอยและหมึก เช่น หอยชนิดต่างๆ และหมึก กลุ่มสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง และมีขาเป็นข้อ เช่น ปู กุ้ง สาม สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ไม่มีขา ได้แก่สัตว์ใดบ้าง คำตอบก็คือ ไส้เดือนดิน ปลิง แม่เพรียง สี่ จงยกตัวอย่างสัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนาม ซึ่งพบในทะเลเท่านั้น คำตอบก็คือ เช่น ดาวทะเล พลับพลึงทะเล อีแป๊ะทะเล เม่นทะเล ห้า สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แบ่งเป็นกี่ประเภท ได้แก่อะไรบ้าง คำตอบก็คือ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แบ่งเป็นเจ็ดประเภท ได้แก่ หนึ่ง ฟองน้ำ สอง กระพรุน ปะการัง กัลปังหา ดอกไม้ทะเล สาม พยาธิและหนอนตัวกลม สี่ สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง ไม่มีขา ห้า หอยและหมึก หก สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง และมีขาเป็นข้อ เจ็ด สัตว์ที่มีลำตัวเป็นหนาม จบแล้วนะคะเด็กๆ อี พี ที่สาม ติดตามบทเรียนกรอบที่สี่ต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ